ลานี่นะเป็นน้องสาวคำนางอดสีลำทั้งสันนั้นทั้งเงาเด้อเจ้าทั้งลองทั้งลองเอาลั่นนอเด้อเป็นพี่น้องพี่น้องไอ้บ้าผ่อนใจกันซุ่มแม่ยายผู้ที่อยู่มองนี่ซุ่มแม่ยายผู้ที่อยู่มองนี่ให้มาปอนใส่กันให้สุขสันต์เด้อยายเฒ่า สุขสันต์เด้อละแม่ยายเฒ่า สองเฮามาผ่อนกันมวนกัดมวนกัดมวนเอาละนอเด้อแม่นแม่เจ้า แม่เจ้าให้มาปอนใส่กันเอาจะเล่นไปนาจะเล่นเด้อละแม่นไปนาเด้อคุณยายคุณยายคุณยายให้ตัวเจ้าได้แนบเบิ่งอายุยืนแม่เจ้าจะเริ่มนา เดินนาเป็น
มารับกองบุญกองกุศลแล้วจังลอยขึ้นเมืองฟ้าสู่สวรรค์เด้อ เพิ่นว่าบุญแจกเขาหรือว่าบุญภาษาถึงเพิ่นทำมาตั้งแต่ครั้งพญาใหญ่พิมพิสารมีญาติวงวานของท่านได้ตายไปแต่เข้านั้นได้มาเฮหนห้องพองเทิงไอหูตายเป็นเปรตทำห้องตกมองปองอบายเกิดอาเพศเหตุร้ายเท่าทัวพระลาส่วนพญาพิมพิสารจึงกราบทูลพระองค์เจ้าพุทธองค์เลยเว้าเทศนาเทศโปรดบอกว่าผีเปรตหลายซุ่มตายแล้วด่วนหนีวิญญาณยังอยู่นี่บ่ไปเกิดไปขันเป็นเพราะว่าบ่มีไผทำทานส่วนบุญนุนคำเจ้าจงทำบุญให้เขาได้ไปเกิดไหมพิมพิสารจึงได้อุทิศสาหยาดน้ำให้วงญาติผู้ตายจังค่อยหายเสียงข้างโอดควรแต่ข้าวนั้นคนจึงจำเอาไว้มาทำเป็นตัวอย่างเท่ากระทั่งทุกมือนี้จังถือเรื่อยว่าต่อมาเอาเส้นคุณยายมาใส่ในผ้าขาวผ้าเวทเนาะค่ะเนาะบาทหนึ่งสองบาทห้าบาทสิบบาทแล้วแต่ศรัทธาค่ะแต่ว่าคอยมาเด้อมันสิหมื่น โอ้ย สาธุ เอาผ้าเขาออกมามอมอนะคะพี่น้องเขาได้รวมกองบุญกองศรัทธานำเนาะค่ะเนาะส่งบุญไปหาส่งพระไปให้ แม่วันพ่อเวทปุณณสังพ่อเหลือวินิต โอ้ยละนอ เอออันนี้ล่ะพี่น้องเอ๋ย เพิ่นว่าอกเสน่หาฟันไก่กัน บ่กลับตา ข่าวและข่าวบ่ส่งให้ จักไปแท่ว่าที่ใด ผู้เพิ่นไปขายข้าก็ยังมีเวลา ขึ้นบ้าน โอ้ยคืนสองเด่น นอ ไปขายเข้าขายของยังได้กลับเตา คงขึ้นบ้านทินสถาน ไปทำงานก็ยังหู ไปทำงานก็ยังหูเวลา สิกลับอยู่ อันนี้ยัง คุณแม่วัน ปุณณสังคุณพ่อเวทปุณณสังพ่อเหลือวินิตเล่ามาตายจากหมู่คณะญาติน้อพี่น้อง ไป แล้วบ่ตาวคืน ไปบ่กลับ หลับบ่ฟื้นบ่มีเตือน ขึ้นมาหา นอนหลับตาบ่ติงเคียง ติงเคียงบ่ห่วงหยังนอทั้งสิ้น บ่มีติงบ่มีดินนอนหลับตามิดสิลี บ่ห่วงน้อง บ่ห่วงพี่ชีวิตสุดขาดสิ้น ดินป่ากะบ่ เห็น ชีพจรกะบ่เต้นแสดงว่า น้อเมิดหวัง อานิจจังอนันตาว่าทาสังขารา บ่เที่ยงทั้งน้อยยังสิ้น บ่ว่ายิ่งหรือใช่แล้วหาคือกันเมื่อสุทานอันรูเวทนาวิญญาณสังขารหูตาจมูกลิ้น เลื่อนล่างกะทังกาย อินทรีย์หกเป็นแต่งไว้อาศัยอยู่ สัมพัง ขั้นดินน้ำลมไฟ กะแตกไปทลายมัง บ่ มีทางสิโงคงกลับคืนมา ดอกอีเม กระแสจิตขาดสิ้น สูญสิ้นกัวสู่แนว สิ่งที่พ่ายพ้นคืออุทิศกองกุศล ดวง วิญญาณลอยวน ลอยวนมารับเอาไปพร้อม ว่าสาธุ สาธุ สาธุเด้อ ยเอิ้นเอาซื้อเด้อ
เพิ่นว่าลมเพิ่นตองสังขารกะแปรเปลี่ยน สังขารเปลี่ยนบ่เที่ยงมันมันนั้นเพียน อยู่ บ่สวามาเด้อละน้อย เอ้ยน้อง เอ้ยน้อง เด้อ นะ เตรียมแต่รถพี่น้องขอเจ้าภาพผู้จัดงาน เตรียมตัวรถมือเจ้าแม่เจ้าภาพผู้จัดงานมีตะไลไฟผู้ให้คอยเตรียมเนื้อกันไว้ผมสิลำเยาให้เอิ้นเอาไปจนถึงที่ดวงวิญญาณนั้นยังมี อยู่ที่ใดน้องแล้วเจ้าให้มาเข้าดอกเห็นบุญ ในมือนี้พวกแม่ป้าเพิ่นสิส่งเด้อกองบุญในเรื่องดียามดีเป็นมงคล สิส่งบุญเด้อหาเจ้าจุดเด้อแม่จุดธูปเทียนหน้าผ้าเขาของกินความทุกอย่างเป็นมาคู่บุรีพร้อมจับไปคู่สวนเป่าสักแค่แล้วนั่นบูชาเทพเทวดามีเท่าตัถาลักขาสีพระองค์ผู้ทรง อย่าง ศรัทธาเตรียมขันหาผมย่อมือ แล้วขึ้นว่า สาธุเด้อจุดไฟโทเด้อบาดนี้ตะไลพร้อมคู่สะอัน ลั่นของให้พร้อม ลั่นของให้พร้อมพากันทงดวงวิญญาณสาธุเด้อ ดวงวิญญาณอยู่ทางใดด่วนมาเด้อทางเพียง พวกแม่ตุ้มแม่ป่าเพิ่นได้ส่งเด้อกองบุญ ด้วยกุศลผลทาน จังส่งไปน้อหาเจ้า อีแม่เอ้ยซุ่มเจ้านั่งอยู่หันให้มาท่านหาเล่าแน่สื่อหนทางแน่ซุ่มเจ้าสื่อหนทางแน่แม่เจ้าซุ่มเจ้าแม่นอยู่ใส่ พี่น้องไก่พี่น้องไก่บ้านอื่นมาทำบุญปั่นเอาเงินมาทานลูกหลานเจ้าทานพร้อม คนละสิบละหายมาทานหาเราเนี่ยซื้อหนทางให้พอซื้อหนทางให้แม่เจ้าพอได้ขึ้นสู่สวรรค์ คิดพ่อเด้อตั้งแต่พวน เขาเมื่ออยู่ยังเป็นคนพี่น้องคนน้อหลวงลายอยู่ใส่น้อเขาโอ้ยลานี่นะเป็นน้องสาวคำนางอดสีลำทั้งสันนั้นทั้งเงาเด้อเจ้าทั้งลองทั้งลองเอาล้านนอเด้อแม่นพี่น้องพี่น้องไอ้บ้าผ่อนใจกันซุ่มแม่ยายผู้ที่อยู่มองนี่ซุ่มแม่ยายผู้ที่อยู่มองนี่ให้มาผ่อนใส่กันให้สุขสันต์เด้อยายเฒ่า สุขสันต์เด้อละแม่นยายเฒ่า สองเฮามาผ่อนกันมวนกัดมวนกัดมวนเอาละนอเด้อแม่นแม่เฒ่า แม่เจ้าให้มาปอดใส่กันเอาจะเล่นไปนาจะเล่นเด้อแม่นไปนาเด้อคุณยายคุณยายคุณยายให้ตัวเจ้าได้แนบเบิ่งอายุยืนแม่เจ้าจะเริ่มนา เดินนาเป็นต่อไปให้ใส่งามเด้อเจ้ามีหลานชายมีหลานสาวเขามาห่วง หลานสาวเด้อเขามาห่วงมาหอมมาห่วมจังได้ผ่อนเด้อดีเด้อดำเจ้าได้สมบูรณ์สาธุเด้อเด้อเจ้าสาธุเด้อยายเจ้า สองเรานั้นได้บ้างได้บ้าง ได้บ้างได้บ้างดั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 งมาตาอ่อนเด้อละมันบาดนี่ถ้าอ่อนเด้อละมันบาดนี่โอ้ทุ่มเจ้าทุ่มเจ้าได้ดังคอยอีแม่เอ้ยอายุได้จังเจ้า ได้เด้อละมันจังเจ้าแปดสิบปีเก้าสิบปีเด้อยาได้ลายเก้าสิบปีเด้อยาได้ลายอยู่ดนโดนอยู่หลายหลายอยู่หลาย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 อยู่หลายหลายหลายปีเด้อแม่เฮาอยู่นี่เป็นโฮมโพเด้อให้ลูกเจ้า ลูกเจ้าสู้คนใด คนใดมันอยู่ดนละนั้นดอกนา ดอกนาละบ่ดวันนาดอกนาละบ่ดวันนาขนานวันนายเอ่ยเอาละโนทำนี่ผู้ลงใบบ่เดินสีหน้านวลแขนจวนใบก่อนทอทันนา
แม่เราว่าคันฟังเทศกตีข้องซะตัวเนาะกำกำปั้นแน่นๆโอ้ยตีแป้นให้แน่โยม <laughs> ตี บ่มีของโอ้มีอยู่ทางนั้นเอาสาธุ ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ มื้อนี้เจ้าภาพเนาะมีแต่ผู้ใจใหญ่ใจสปอร์ตสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเด้อย่าเด้ออ่อนซ่อนเห็นผู้สาวซ้ำหน่อยผู้สาวอายุเหลือหน่อย คิดฮอดยายเฒ่าอยู่บ้านแปดสิบเก้าปีแม่ยังมีตาตั้งหาดังหน้าเตะมีตาตั้งหาดังหน้าเตะตาผู้ประเดกหากมีหลายล้นเพราะว่าคนฟังนั้นคนฟังนั้นมาเป็นคนละอันละอันสุดแล้วแต่สิว่าโอเดโอโนแล้วแต่ว่ายะเบิ่งท่ายะเบิ่งท่ายะเบิ่งท่าหาแนวว่า เอาฮอนไอ้ฮอน เสื้อลายทหารสู้ๆ เอาตีมาโหลดได้แม่เด้อตีเพื่อก่อแต่ว่าอย่ายอเพื่อทำลายนะคะ หมอลำบอกหัวซาปะต่างคนกะต่างเบาต่างว่าบ่เอาเข้าใส่ใจ ตีชมกันไปเพราะว่าจิตใจต่างกัน แต่ที่สำคัญตีเพื่อสร้างสรรค์ให้ปรับปรุงใหม่ เป็นธรรมดาคนเราเกิดมาต่างจิตต่างใจ ไม่ว่าอะไรตีชมกันไป จากใจ จริง ด้วยความเต็มใจถ้าตีเพื่อก่อหมอลำจะขอไปปรับปรุงใหม่ เพื่อให้ถูกใจ เข้าตามสมัย ให้ฐานสังคม เอาตีมาเด้อพี่น้องเด้อ ตีเพื่อก่อแต่ว่าอย่ายอเพื่อทำลายอันใดหมอลำ ลำบอดีลำบอถือใจกติขึ้นมา จะข้าได้แก้ไขมาลำสุพีสุนองฟังไม่เนาะค่ะเนาะ ตีชมไว้สิขอนำไปปรับปรุงเปลี่ยนมาหมอลำขอละไปไปแก้หาหลังบ่ได้ตั้งเทียดตอบคนฟังบ่ได้ตั้งเทียดตอบคนฟังถือว่าเป็นนานาจิตตังเจตนามั่งไปคนกำในหลักธรรมยังแปลไว้แปลไว้ใครมาบอกว่าปัจเจถาจิตตาอุกาสัพพะสตาคือต่างคนละตั้งจิตตั้งใจตั้งใจรักคำว่าไว้ว่าไว้เฮาได้ทบทวนทุกสิ่งล้วนสุดอยู่กับคนแต่บ่ทศพลโคดมพระเจ้าก็ยังมีคนเว้าคนติคนเตือนสิให้ดีเสมอเหมือนเมื่อมาละคือกันมันยากเพราะว่ามีคนละปากละปากงับขึ้นงับลงเฮ็ดจังใดเด้อจังสีตรงสีตลอดหัวใจหมู่มากสมหัวใจมีจากสิบปากสิบปากสิบมือสิบตีนมือหนึ่งนั่นก็จะถือแนวกินมือหนึ่งนั่นก็จะถือกวนเหล้ามือหนึ่งจกก้องเข้ามือหนึ่งจกของ จังสีสมใจปอง ใจคนนอพอ เสียถึกใจมันสุขูสุคนก็เป็นไปว่าได้เนาะแม่เนาะหมอลำมีปากเดียวสวงับขึ้นงับลงอามักยังกระสังกันขึ้นมาได้หมอลำจัดได้จัดให้ จัดบ่ได้สิลุยไปเลย เอาป้อนกับป้อน คุณแม่คนสวย ว่าเอิญแม่ละเอิญพี่คุณพี่คนสวย เสียงดีดีว่าเสล่ำซอยเสียงแหบซ้ำ เอาป้อนเอาบุญน้ำกันงาให้เจ้าภาพเจริญเจริญให้ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ ทางคณะเจ้าภาพ เอาย่าไว้พรเจ้าภาพกันแล้วกัน อ่าซ้ำเจ้าภาพเพิ่นท่านได้นอนเหมือนสุคนเนาะ ผู้ลังคนก็นอนฟังล่ำแล้ว เออกันนั่งปวดเอวก็นอนฟังเด้อแม่เด้อทีมงานเจ้าภาพ อ่อนซ่อนหลายโอ้ยผู้ลังคนก็นั่งหลับอยู่หลักเสาบัดนี้แม่จ๋าคือว่าไปนอนดีๆน้ำหมู่เพิ่นเนาะ คืนนี้มีหมอลำวันนี้มีหมอลำในคืนคำที่มีงานเจ้าภาพไปจังหวานเจ้าภาพไปจังหวานให้ดิฉันนั้นมากล่อมแฟนพวกเราล้วนหมุนยินฟังเสียงพิณแลเสียงแคนอีสานปันเมืองแมนอีสานปันเมืองแมนแฟนจ้าแฟน ช่างแสนดี เอาไว้พ่อนเจ้าภาพแบบลำยาวกันเรากันค่ะ ให้เจ้าภาพร่ำรวยให้เจริญเจริญเด้อ โอ้ยแอวดีเนาะ คือว่าเต้นแต่เป็นเว้นพุ่นแอวดีปานนี้ นั่งเบิ่งหมอลำไฟไส้ก่อนติว่าหมอลำไฟไส้สิแอวดีสู้ได้บ่ สู้ได้บ่อ้าย สู้ได้แล้วว่าสู้ได้บ่ตอนหวน เอาฮานี่เอาฮานี่สวยเพิ่นแบบยาวแบบยาวแบบยาวลำทางยาวนี่ละแม่นบ่ต้องบ่ต้องว่าลำหลองบอกมันเจ้าภาพนั้นยันเพิ่นหิวนอนเจ้าภาพนั้นยันเพิ่นหิวนอนมาเบิ่งหวานอวยพรอวยพรเจ้าไปนอนในมุงเด้อคุณลุงเด้อคุณป้าคุณป้าสัตว์ทายาพอยาพอยาพอหลั่นขอยอนี่ละแม่นยกย่องยกย่องรับรองกล่าวสม เอาฮอนฮอนหน้าเวทีสู้ๆเยี่ยมจริงๆแอลดีจังเลย โอ้เสียงคีย์บอร์ดมาหวานแต่ คีย์บอร์ดเป็นแซกได้ค่ะหวานจริงเลย สมเกียรติสมศักดิ์ศรีสมเกียรติสมศักดิ์ศรีงานวันนี้ไม่บกพร่องแขกเหลือมากมายแก่กองแขกเหลือมากมายแก่กองคอยรับรองเลี้ยงดูดีญาติมิตรคนที่ใกล้คนรักใครในวันนี้มาช่วยงานด้วยดีมาช่วยงานด้วยดีมีเมตรีดีต่อกันเจ้าภาพรับบทหนักเจ้าภาพรับบทหนักคงในนักเมืองในงานผลบุญคงดลบันดาลผลบุญคงดลบันดาลให้เจ้าภาพนั้นจงเจริญ ให้เจ้าภาพนั้นจงเจริญ ขอเสียงเจ้าภาพแน่ค่ะ ให้เจริญเจริญให้ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ เฮ็ดบ่พอได้ไก่ได้เฮ็ดบ่พอ มีไก่มีเด้อทีมงานเจ้าภาพเด้อ ให้มีเงินยาเกินทางใส่ให้มีเงินยาเกินทางใส่หวังงานไหนใครได้ของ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 ไอ้ของของม้วนเข้าของนี่ละแม่นเครื่องใส่เครื่องใส่หาไว้ครบคันให้ได้บ้านหลังซ้ำศาลามีทางหน้ามีทางสวนทางสลาให้นาคู่น้ำให้ผลบุญนี่ละแม่นคุณคำคุณคำน้ำหนุนคุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อให้มีคนนี่ละแม่นเงือดงอเงือดงอย่ออย่างสรรเสริญคิดข้าพ่อมาหอมขายดีมีกำไรเป็นคือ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 อยู่ในมือนั่นขั้นทำหน้าขั้นทำเขาทำเขาขายเอาเงินต่อเงินต่อเงินต่อมาซื้อทองนี่ละแม่นใส่เล่นใส่เล่นเอาเส้นสามแขน เอาฟ้อนเด้ออ้ายไส้ทางนี้เด้อมาไปอยู่มุมเถอะเนาะ แม่นว่าเจ้าภาพทานแม่นว่าเจ้าภาพทานนอนหลับฝันให้เห็นหวยสาธุขอให้รวยสาธุขอให้รวยให้โชคช่วยบันดาลดลอย่ามีเจ็บไข้ภัยพานอย่ามีมารมาพัดผจญให้มีเราความสุขสุขล้นให้มีเราความสุขสุขล้นให้เป็นคนสบายกายใจมีหลานมีลูกจงอย่าสุขสนให้เป็นคนเป็นคนลาวานอนสอนง่ายเป็นคนดีทั้งหญิงและชายเป็นคนดีทั้งหญิงและชายให้เจ้านายภูมิใจเจ้าเด้อ ให้เจ้านาย ภูมิใจเจ้าเด้อ เจ้าภาพมีลูกสาวมีลูกชายให้ว่านอนสอนง่ายเด้อให้ได้เป็นเจ้าคนนายคน แม่ยังลูกหัวล่อผู้ใดหัวล่อหมอลำไฟไส้เสร็จละลายนี่บ่ เรากำลังได้ที่อ่าผู้บ่าวทหารตอนนั้น สุขเอ๋อจงสุขีมันสุขเอ๋อจงสุขีมันนอนฝันคอยได้เงินหมื่นนอนตื่นคอยได้เงินแสนแบนเมื่อไปให้ได้แก้วข้าล้านมันหายอย่าได้มีให้น้องพี่ฮักหอมดมดมคนนิยมสมใสสู่มือ ขอบคุณค่ะทรัพย์สินเหลือเฟือ เงินเหลือใส่ ให้มีเงินเหลือเจ็บเหลือกินเหลือใส่ให้ได้กินได้ท่านเด้อกินน้ำท่านเนท่านน้ำเด้อเจ้าภาพเด้อ ให้ร่ำรวยร่ำรวยกันแล้วกันค่ะ เอายาวไปเรื่อยๆกันแล้วกันช่วงนี้เนาะ ไปแบบสบายๆสไตล์หมอลำยาวหมอลำประยุกต์ ส่วนเพลงก็ไว้ที่หลังได้อายผู้ขอทางนี้ก็ได้ อ่าค่อยเป็นค่อยไป ลมพัดตึงกสิจัดให้อยู่ดอกแอวลั่นปัดกสิจัดให้ อาจารย์นักดนตรีมาเห่าแท้เนาะมื้อนี้เนาะ สุดยอดค่ะ อาจารย์นักดนตรีเรา <laughs> ห้าวห่าวกันยังวะกันยังว่า ขนาดหัวก็พ่อได้นี่แสดงว่า เก็บกดได้นี่เนาะช่วงโควิดก็ได้เรียนโดน <laughs> สุดยอดสุดยอด เออมีแต่ผู้เจ๋งๆมีแต่ผู้เก่าๆ อ่ะเจ้าเขาไปไอพี่หมอแค้นก็ได้ เริ่มเดาแง่เดาแง่ไปแต่ยกนี่โลด อ่ายกหนึ่งยกสองเขามาแล้ว เดาดีๆแต่ข้าได้เงินปัวบอกใครหำ เอาสู่บอลำไฟไส้เด้อพี่สาวแสนสวยของเรา เสียงบ่มีก็เอาเอวสู่เอา เอวดีอยู่แล้ว อ้าววันนี้ฟังลำนี้ฟังลำนี้ของดีต้องยาวพ่อกลำพ่อต้องเจ้าต้องเจ้าเลี้ยวเป่าบอนเศร้าพวกพ่อเจ้าฟังเบิ่งตอนสองพวกพ่อเจ้าฟังเบิ่งตอนสองขั้นมอยาวกับบ่ท่านเสียงกองเสียงกองบ่เป็นตาป้อนห้องสุนทรตบทุนเขียนให้แม่ราตรีตบทุนเขียนให้เขียนให้เราบทก่อนฮ้อนบานฮ้อนบานฮ้อนบานความยาวยาวสั่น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 จุกคู่สู่ตอนฮอดมาสอนก็ขีดเส้นใต้เส้นใต้หยุดก่อนหายใจถึกจังหวะกับเสียงกองยังไม่ยาวเลยว่ามียังคอยระวังเบิ่งทางพี่ทางพี่เอาเพลงเขาใส่ให้ถึกใจเด้อเราแม่นหมู่เจ้าหมู่เจ้าซุ่มเจ้ามากเพลง สู้สู้สู้ บรรเลงใส่เสียงดน ตรีบรรเลงใส่เสียงดนตรีฉันมีคนดีไม่มีผิดพวงเขาเส้นนางทำนองเด้อเขาเส้นนางทำนองจากวักลองไม่มีแปรผันดุดดังแดนสวรรค์ ดุดดังแดนสวรรค์ให้พาสุขสันต์ นานดนตรีบรรเลง เอาเจ้าขอเจ้านักดนตรี สุดยอดสุดยอดอยู่แล้วแข็งตีนแข็งมือเขาแนวอื่นอย่าเฝ้าแข็ง ช่วงนี้ยาวอย่างเดียว พอเจ้าภาพกำลังหาวเจ้าภาพก็สวยสวย ทั้งสวยทั้งใจดีค่ะ ขอบคุณเจ้าภาพหลายๆเด้อฟอนซอยหมอลำ ให้ได้บุญหลายๆเด้อบุญหนุนส่งขอให้รวยๆนะคะ จังมาเพลงลำเตยเพลงลำเตยมันก็ไม่ไกลกันไหนสู่บอนคือจากนั้นน้ำเมียอยู่บ้านจากนั้นน้ำเมียอยู่บ้านยามนั้นนาได้กว้างขาก็ยบเข้ามายบมาไกลๆมาไกลๆยบมาไกลๆ เพลงลาวเพลงไทย คือกันเด้อ ฟังแล้วมีปรับปรุงแบบใหม่เสโอกระไดเสบโอกระไดกระไดรับเก่าใส่กองให้พี่น้องมามวนน้ำกันลุกขึ้นฟ้อนมามวนน้ำกันความสัมพันธ์ฮักกันเต็มที่ดนตรีพร้อมบรรเลงเจ้าใส่เจ้าใส่เจ้าใส่หมอแคนเร็วไว ดึบดึบดึบ ว่าเป็นยังไม่หอดเดาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปในหมอแคน สู่เจ้าภาพเด้อเอลดีดีเด้อ สู่ผู้บ่าวข่อยน้ำนี่เสียไล่ๆทหารนี่ ให้ถึกใจพี่น้องพี่น้องหางเครื่องไปมาเต้นรถไอเต็มทีเลยใช่เต้นรถไอเต็มทีเลยใช่เอาหมดครัวเอาหมดนายหมดได้เงือไหลไข่ย่อยซอยน้ำบอกฟังเด้อสิได้ว่าสิได้ว่าสิได้ว่าซอยซอยล่ะพี่น้องฟังซอยฟังซอยล่ะผู้สาวฟังซอยฟังซอยล่ะผู้บ่าวฟังซอยฟังสวยล่ะเจ้าภาพฟังซอยคุณพี่เจ้าภาพแสนสวยฟังซอยเด้อ อันนี้ไม่ได้จ้างแถมมานำหมอลำกับหมอสอยมาด้วยกันนะคะ อีแม่ฟังสอยเด้อแม่เด้อ ลูกสาวลาสิสอยสู่ฟัง ขอเพลงแม่ห้าง เดี๋ยวให้หมอลำไฟไส้จัดให้เนาะ แม่ห้างน้อยเตะโอ้ น้อยๆก็มีแฟนเราติดนะนะ ฟังสอยล่ะพี่น้องฟังสอยเอ้าฟังสอยล่ะพี่น้องฟังสอยอัวลัวอัวลัวอัวลัวละหำแล้วอัวลัวเอาอัวลัวละหำแล้วอัวลัวถือกะกวกะหำแขนอันตันฟังสอยล่ะพี่น้องฟังสอยฟังสอยล่ะพี่น้องฟังสอยฟังสอยล่ะพี่น้องฟังสอย แถมมานำกันหมอลำกระมอนฝอยมาด้วยกันนะคะ ฟังสอยล่ะพี่น้องฟังสอยฟังสอยอะไรพี่น้องฟังสอยน้ำท่วมเขาทั้งใดทั้งเสียน้ำท่วมเขาทั้งใดทั้งเสียน้ำท่วมเขาทั้งใดทั้งเสีย คอยว่าเสียหลายก็ได้เนาะตะเลียตนห้างอุบลเด้ ห้างเฮาอย่าถ่วมเด้อ น้ำท่วมเขาทั้งใดทั้งเสียน้ำท่วมเขาทั้งใดทั้งเสียบายของเมียมันสมปะน้อยบายของเมียมันสมปะน้อยเอามือไปต่อยซีมเบิงทันที เอามือไปต่อยซีมเบิงทันที สอยกระเต้นใส่ได้ เอามือไปต่อยสิบเบิงทันทีมันบ่ทันดียังกินบ่ได้มันบ่ทันดียังกินบ่ได้เอาหัวขิงไข่มาแปงแม่เอาหัวขิงไข่ มาแปงแม่ เอาเอาใจผู้อยู่หน้าเวที ตามคำขอก็แล้วกันกฐินขึ้นทินค่ะ พักเกษตรขึ้นทินแล้วเด้อ